นับจากนี้ไป หลวงปู่ฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุง จะเมตตาเล่าเรื่อง หลวงพ่อปานโสนันโท แห่งวัดบางนมโค เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้เลย ณ บัดนี้ เชิญครับ
เป็นเจ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอะไรยังจะมาคุยกับผู้หญิงเวลากลางค่ำกลางคืนนี่มันใช้ไม่ได้นะฉันมาเตือนนะ จำไว้ให้ดีว่าฉันมาเตือน ถ้าต่อไปถ้าทำอย่างนี้อีกฉันจะลงโทษแล้วจะหาว่าฉันไม่บอกไม่ได้นะ พอรุ่งวันเช้าหลวงพ่อปานฉันข้าวท่านก็ยิ้มหลวงพ่อปานยิ้มเป็นมีเรื่อง เมื่อว่ายังไงสมภารเย็น เมื่อคืนนี้ถูกนางตะเคียนเล่นงานเอาเลย ท่านก็บอกครับเขาเข้าไปดู บอกอย่าทำอย่างนั้นทีนั้นเราเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ไอ้เด็กมันจะเอาอย่าง ทำอย่างนั้นไม่สมควรผู้หญิงยิ่งเรือเข้าไปคุยอะไรในกุฏิวิหารกลางคืนใช้ไม่ได้ สำหรับเรื่องนี้ก็แสดงเห็นว่า หลวงพ่อท่านทรงทิพยจักขุญาณเป็นปกติ ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะเกิดในที่ลับเรื่องระหว่างผีกับคนท่านก็รู้ และเมื่อพูดถึงเรื่องนางตะเคียนต้นนี้ได้ฉันก็อยากจะเล่าต่อไปสักนิดหลังจากที่หลวงพ่อปานตายแล้ว ตามปกติของฉันนางตะเคียนทั้งสองต้นเนี่ยสองคนเนี่ยท่านมาเยี่ยมเป็นปกติทุกคืน คราวหนึ่งพวกจังหวัดสุพรรณบุรีไปหาฉันสี่คน เพราะที่ปกติหลังนั้นถ้าใครนอนไม่บูชาพระก็นอนไม่ได้ ฉันก็เลยบอกว่าก่อนจะนอนนะบูชาพระบูชาเจ้าซะก่อนนะ แล้วนอนสบาย ในจำนวนนั้นมีไอ้เจ้าเด็กหนุ่มคนหนึ่งมันเป็นคนชอบเดินป่า พอจะนอนมันกลัวเป็นคนกลัวคนเดินป่าเนี่ยต้องเป็นคนชอบบูชาพระเพราะเชื่อผีเชื่อเจ้า ก็บูชาพระเมื่อบูชาพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนก็นอนหลับสบาย ส่วนอีตาแก่สามคนเป็นคนอวดดีไม่ยอมบูชาพระเวลานอน ฉันก็พยายาม จุดตะเกียงเอาไว้ให้ เพื่อกันความกลัวและกัน ความการหลงผิด พอปรากฏว่าประมาณสักหกทุ่มเศษแกบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวสวย เดินมาทางปลายเท้า เห็นมีตาสามคนนอนเท้าไม่เสมอกันพอดึงเท้าให้เสมอกัน ก็ไอ้คนมันสูงต่ำไม่เท่ากันมันจะเสมอกันได้ยังไง ในเมื่อหัวมันนอนเสมอกันนะไอ้เท้ามันก็ต้องไม่เสมอกันก็ดึงให้เสมอกันได้ สำหรับเจ้าเด็กหนุ่มนั้นไม่ควร พอเท้าเสมอกันแล้วก็เดินมาทางหัวนอน เห็นหัวไม่เสมอกันมันก็ดึงหัวเสมอกัน พอตีสองฉันตื่นออกมา เห็นสามคนนั้นไม่นอนนั่งคุยจุงจริงจุงจริงก็ถามว่าเอาทำไมไม่นอนล่ะ แกก็เลยบอกว่าจะนอนยังไงล่ะครับ เลยมาจัดระเบียบกันอยู่อย่างนี้ถามทำไม มีผู้หญิงคนห่มผ้าสีทองนุ่งผ้าสีทอง เมื่อเคยดึงขาดึงหัวอยู่ไงจะนอนหลับยังไงพอแกพูดเท่านั้นฉันก็รู้ทันทีว่านางตะเคียนได้ไงเขาแล้ว ยังได้ถามคนสามคนนะว่าเมื่อนี่แกก่อนแกจะนอนนี่แกไม่ได้บูชาพระใช่ไหม เขาถามว่าทำไมถึงรู้บอกทำไมจะไม่รู้ไอ้ที่นี่ใครนอนไม่บูชาพระแล้วเป็นเสร็จทุกราย ไม่มีนอนหลับ นี่เป็นอย่างนี้ จะว่าเทวดาไม่สนใจกับความดีความชั่วของคนก็ไม่ได้ นี่เขาเป็นเทวดาเขาอยู่ที่ต้นตะเคียนเขายังสงสงเคราะห์อนุเคราะห์ แต่รู้สึกว่านางตะเคียนสองคนแต่เทวดาสององค์เนี่ยสงเคราะห์ฉันมาก ฉันจะไปไหนก็ตามทีแกมักจะติดตามไปให้ฉันเห็นอยู่เสมอ แล้วก็ใช้คำว่าแม่ นี่ฉันคิดในใจว่าแกเคยจะเกิดเป็นแม่ฉันมาหลายๆชาติแล้วก็ได้อาจจะไม่ใช่ชาติเดียว ชาตินี้ทั้งท่านที่แกเป็นเทวดาแกก็ตามสงเคราะห์ฉันอยู่เสมอในสมัยก่อนโน้นฉันจะไปหาเงินหาทองที่ไหนก็ตามมาสร้างวัดสร้างวา เมื่อไปนอนอยู่ที่ไหนมักจะเห็นแกอยู่เสมอ นี่เป็นเรื่องราวอันหนึ่งสำหรับของเรื่องพ่อปาน แล้วก็เรื่องที่เขาเล่ากันมีอีกเรื่องหนึ่งก็ว่าจะปาอาปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อปาน เวลาที่ท่านทำงานทุกคราว คนมากคนน้ำมากจัดอย่างงานวัดที่เราเห็นเห็นกันอย่างเนี้ยอย่างงานวัดชโยก็ดี หรืองานวัดป่าโมกก็ดีชื่อว่าเป็นงานมากมีคนมาก ไม่เกินกว่าคนที่นั่น ฉันคิดว่าจะมากกว่าที่อีก เพราะว่าการตั้งโรงครัวเลี้ยงต้องตั้งโรงครัวถึงสามโรง แล้วก็แม่ครัวเนี่ยไม่มีจะไม่มีเวลาหยุด คนไปคนมาเรียกว่ากินได้กันตลอดคืนตลอดวันวันหนึ่งเป็นแม่ครัวเป็นสามชุด สำหรับผลัดเปลี่ยนกันทั้งๆที่แม่ครัวสามโรงนั้นนะต้องทำทั้งสามชุด โรงครัวหนึ่งก็ใช้คนเป็นสิบเขาไม่ช่วยกันเป็นตำบลตำบล อันนี้คือการล้างถ้วยล้างชามของคนเนี่ยมันก็ทำลำบากถ้าจะไปล้างจานทีละลูกละลูกเขาไปล้างทีลูกละลูกลำบากมันไม่ทัน นี่หลวงพ่อปานท่านก็ลงไป ลงไปเจอเข้าไปบอกเห็นคนล้างจานที่ท่าน้ำไปล้างที่ลูกบอกเฮ้ย ล้างอย่างนี้มันจะทันกินหรือวะ ทำนี้ใช้ไม่ได้หรอก ล้างอย่างนี้คนมากๆมันก็ไม่ทันใช้ที่ทางครัวเขาก็ต้องการ คนล้างกันเป็นสามคนเท่านั้นคนล้างชามในตั้งสามคน ก็แกก็นึกความจริงก็จักก็คิดประมาทอยู่แล้วแกก็บอกว่าทำไงนะครับเพราะไอ้จานนี่มันเป็นจานกระเบื้องครับท่านไม่ได้ใช้จานสังกะสีสมัยนั้น แล้วถ้วยท่านก็ไม่ได้ใช้ถ้วยสังกะสีใช้ถ้วยกระเบื้องว่าไอ้ถ้วยไอ้จานนี่ครับหลวงพ่อมันเป็นกระเบื้องผมจะทำยังไงนะครับทำไมล้างยังก็แตกบอกไม่แตก ไปตะกร้าเขย่าเขย่าเขย่ากรอกกรอกกรอกเขย่าเขย่าหมุนไปหมุนมาเขย่าเขย่า เพราะว่าแตกหมดที่เขารับหลวงพ่อแต่คนล้างไปอย่างนั้น ท่านบอกเอาลองทำดูก่อนนี่มันแตกหรือไม่แตกแกก็เอาบอกเอาทำให้มันแรงที่สุดก็ยาวให้มันแรงที่สุดมันจะหมดเร็วๆแกก็ยาวเกือบตาย พยายามจานมันแตกสักลูกมันก็ไม่แตก อันนี้ก็จัดว่าเป็นปาฏิหาริย์อันหนึ่ง ที่ท่านทั้งหลายน่าจะคิด ก็หมายความไอ้จานกระเบื้องนี่เราต้องพยายามทำกันอย่างประคับประคองแต่ก็ว่าของท่านทำไม่แตก ท่านกลับมาถามท่านท่านบอกว่ามันเรื่องธรรมดา ถามว่าเรื่องธรรมดาเป็นไงครับท่านบอกว่าน้ำมันช่วยมันก็ไม่แตก ตอนนี้เวลาเขาก็เหย่าแต่เขาไม่ได้เขย่าในน้ำนี่ มีวันหนึ่งฉันก็ลองเอาจานไปทั้งสิบลูกลองเขย่าบ้างแตกหมดไม่เหลือเลย นี่ แต่ว่าท่านแสดงปาฏิหาริย์แต่ท่านไม่บอกให้รู้ท่านถือว่าเป็นกฎธรรมดาสินี่มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน ถ้าจะบอกกันกงๆก็บอกไม่ได้ก็ต้องบอกกันเรียบๆเคียงๆคือทำให้รู้อย่างนั้น นี่ก็เป็นปาฏิหาริย์หนึ่งที่คนก็พากันเล่าลือกันไปว่าหลวงพ่อปานมีปาฏิหาริย์การล้างชามไม่ต้องใช้มือล้างใช้จานเขย่าล้าง อันนี้พันเอกแสวงแก้วมณีแกยังเคยพูดอยู่เสมอว่าแกเองก็แกก็พบแกก็ไปพบ ยังถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อันหนึ่งของหลวงพ่อปานที่คนยังพากันเล่าลืออยู่มาก นี่ตอนนี้ฉันกลับเก็บเพื่อเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเล่าก็เพราะว่าเห็นว่าเทปมันจะหมดถ้าฉันจะเล่าเรื่องใหญ่ๆแล้วก็มันไม่พอเล่า ตอนนี้มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องน่าคิดคนทั้งหลายจะลองทำดูก็ได้ หลวงพ่อปานได้สร้างพระพุทธรูปของท่านไว้องค์ พระพุทธรูปองค์นี้สร้างมีเชื้อเป็นข้าวสุก เขาเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปลาภ คือไอ้ข้าวอาหารนี่คำไหนถ้าอร่อยที่สุดถ้าไม่เกินหรอกท่านคายออกมา แล้วเก็บไว้ แล้วก็ฉันไปฉันไปฉันไปคำไหนรู้สึกว่าอร่อยที่สุดท่านก็คายออกมากระทบลิ้นรู้สึกมาอร่อยคายออกมาเก็บเอาไว้ เก็บเก็บไว้อย่างนี้สามเดือนเก็บไว้กลางวันก็ไปตากตากตากสามเดือน พอครบสามเดือนแล้วท่านก็ให้พระเอาเข้าเข้าตากมาป่นครับ พอป่นเสร็จเรียบ แล้วก็เรียกนายช่างเข้ามาให้ปั้นเป็นพระพุทธรูป แต่ว่าข้าวที่จะกินนั้นนั้นต้องเสกซะก่อนนะเสกด้วยคาถาลาภ คาถาพระศรีวลีหรือที่เรียกว่าคาถาพระจิมบลีก็ได้ หรือว่าจะเป็นคาถาพระบาเจกพุทธเจ้าก็ได้เป็นคาถาที่นำลาภมา เมื่อช่างปั้นพระพุทธรูปองค์นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ทำพิธีพิธีบวงสรวง อัญเชิญเทวดาทั้งหมดและบารมีพระพุทธเจ้า ให้ช่วยคุ้มครอง ตอนนี้ท่านบอกว่าถ้าเวลาฉันไม่อยู่มันหมายถึงตัวท่านนะท่านพูดกับพระ ว่าฉันไม่อยู่ถ้ากับข้าวกับปลามันไม่พอกินแล้วก็ บางทีไอ้ของที่ฉันให้ไว้มันจะขาดแคลนไปเพราะฉันไปสร้างวัดต่างๆมันกลับตามกำหนดเวลาไม่ได้ พวกเธอจงเอาธูปห้าดอกไปอาราธนาพระขอบารมีที่พระพุทธรูปองค์นี้ เธอจะได้ข้าวบริโภค อันนี้เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งนะจะเล่าให้ฟัง ก็น่าคิด ตอนนี้พอหลวงพ่อปานไปความจริงไอ้กับข้าวมันก็พอมีกินนี่เราจะลอง ลองกันหลวงพ่อบอกมันจะจริงหรือไม่จริง ลองจุดธูปอาราธนาบารมีพระขอ ขอกับข้าวบอกว่ากับข้าวที่มีอยู่มันก็ดีแล้ว แต่ว่ากินไม่อร่อยอยากจะได้กับข้าวจากชาวตลาดที่อร่อยอร่อยสักหม้อนึง พอบูชาแล้วบูชาแต่ว่าบูชานี่จะใกล้เพลนักไม่ได้นะเขาทำไม่ทัน บูชาเวลาประมาณสองโมงเช้า ไว้สี่โมงเช้ากว่าเห็นมีเรือยนต์วิ่งมาลำมาเอากับข้าวกับปลามาเยอะแยะมาถามหลวงพ่ออยู่ไหม โอ้หลวงพ่อไม่อยู่เลยโยม จะไป ท่านไปเขาวงพระจันทร์ แล้วก็จะเลยไปจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อไปตรวจงานก่อสร้าง โยมคนนั้นแกก็บอกตายจริงฉันจะเอากับข้าวมาถวายหลวงพ่อ ถามว่าโยมมาถวายมากไหม บอกหลายหม้อที่โยมมันช่วย แกก็เลยบอกว่าเอาแล้วหลวงพ่อมาอยู่ก็ไม่เป็นไรพระอื่นก็เป็นบุญเหมือนกัน ฉันขอถวาย แล้วแกก็เอาของเข้ามาถวายพระฉันก็ไม่หวัดไม่ไหวเยอะแยะความจริงไอ้กับข้าวที่มีอยู่แล้ว กับข้าวที่มีอยู่แล้วมันก็พอตอนนี้พอเราอยากจะกินให้มันดี นี่อาหารที่เราต้องการได้สมประสงค์ตอนนี้ก็ชักกำเริบ ชักกำเริบแล้ว ไอ้ลิ้นเป็นพิษ เนี่ยก็ว่าลิ้นเป็นพิษไอ้ความพอของคนเนี่ยมันไม่มี เมื่อมีกินเขาทีแล้วของกินที่กินได้ก็พอจะกินได้แต่ไม่พอใจซะแล้ว ตอนนี้ไม่เอาอย่างนั้นไม่ใช่รออดเอาแต่ทุกวันเลย เอาทุกวันว่าวันนี้ขอกับข้าวอีตอนนั้นกับข้าวทางเหนือวัด คือว่าความจริงมันทางทิศใต้ แต่วันเป็นทำทางเหนือน้ำเขาเรียกว่าเหนือวัด ลุงคีวันขออาหารใต้วัด พอขออาหารชาวใต้วัดตามอยู่ทางทิศใต้ของวัดเนี่ย ขอจงนำอาหารมาเอาแกงอะไรพอเท่าที่มีรถพอจะหาได้ในปัจจุบัน เอาพอที่สุดก็มีคนมา ทำกันอยู่อย่างนั้นสี่วัน หลวงพ่อโผล่เลย โผล่ทำไม เพราะว่าพวกเราเล่นพิเรน นั่นตะเคียนเขาไปฟ้อง พอท่านมาถึงก็ถามหลวงพ่อครับก็หลวงพ่อกำหนดว่าอีกหลายวันจะกลับหลวงพ่อทำไมถึงมา เมื่อจะไม่มาได้แล้วไอ้พวกแกมันเล่นพิเรน พระพุทธรูปองค์นั้นนะฉันมีไว้เพื่อกันพวกแกอดนะ ไม่ใช่มีไว้ให้พวกแกเนี่ยโลภในอาหาร ถามทำไมกับหลวงพ่อแล้วทำเป็นทำเป็นไม่รู้ เพราะไอ้แกเนี่ยไม่ต้องถามไอ้แกเนี่ยมันตัวดีนั่นแหละไอ้ลิงดำฉันไม่อยู่แกขอกับข้าวตลาดใช่ไหม ขอหลวงพ่อบอกครับ เขามาแล้วเปล่าบอกผมขอหม้อเดียวครับเขามาตั้งเยอะ ว่าเขาจะมาน้อยยังไงหรอก ก็มาเยอะสิ แล้วก็ผลที่สุดแกก็ขอทุกวันเลยคนนี้ แกอยากกินอะไรก็ทุกวันความจริงไอ้กับข้าวมันมีอยู่แล้ว พระอย่างนี้เขาต้องเอาไว้ขอเวลาอด ถามว่าหลวงพ่อรู้ยังไงครับบอกทำไมเขาจะไม่รู้กันนานตะเคียนเขาไปฟ้องข้านี่บอกแกเลยเอาแล้วจะอยากกินใหญ่แล้วไอ้ตัวอยากนี่มันตัวนรกนะ แกอย่าพยายามอยากมันจะตามใจลิ้นไอ้ตัวอยากมันเป็นตัณหาจะเป็นอยากอาหารการบริโภคอะไรก็เป็นตัณหาทั้งนั้น ขึ้นชื่อว่าอาหารการบริโภคมันก็กินพอยังอัตภาพให้เป็นไป ไอ้รสอร่อยหรือไม่อร่อยนี่มันไม่สำคัญ ถ้าคนเราถ้าลงไปติดในรสอร่อยเสียแล้วในสุดฌานสมาบัติมันก็จะเสื่อม วิปัสสนาญาณมันก็จะไม่แจ่มใสจะทำอะไรมันก็ไม่ได้ดีเพราะติดในรสอาหารเอาก็แล้วถูกเทศแล้ว นี่รู้สึกว่าท่านมีอะไรดีๆของท่านจริงๆเราจะทำอะไรเป็นเครื่องลี้ลับแม้แต่สักนิดหนึ่งก็ไม่ได้ ลบไม่ได้ ไอ้นี่นะมันเป็นนิทาเป็นอุทาหรณ์อันหนึ่ง สำหรับท่านผู้ฟัง เท่าที่ฟังมานี่แล้วก็จงอย่าคิดนะ ว่ามันจะเป็นสิ่งเกินวิสัยที่เราจะทำไม่ได้เราจะรู้ไม่ได้เราจะเห็นไม่ได้เรื่องผีเรื่องเทวดา แต่ว่าขออย่างเดียวว่าทำให้ถูก และเมื่อทำถูกแล้วก็จงอย่าทะนงตน ว่าเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานเราเป็นนักสมถะวิปัสสนาอย่าถือตัวอย่าถือตน ว่าเราดีกว่าคนนั้นเราวิเศษกว่าคนนี้อย่าถืออย่างนั้น ถ้าการถืออย่างนั้นยังมีอยู่มันยังเป็นกิเลสและตัณหาไม่ใช่ความดี อย่าถือว่าเรามียศสูงมียศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่าเขา อย่าถือว่าเรามีความรู้ดีกว่าเขา อย่าถือว่าเรามีฐานะดีกว่าเขา ถ้าเราคิดอย่างนั้นแล้วเราก็จงดูตามความเป็นจริงว่าเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงตื่นขึ้นเช้าเราหุงข้าวเราหิวข้าวไหม ถ้าเราหิวก็คนที่เราว่าเราดีกว่าเขาเขาเลวกว่าเราเนี่ยเขาหิวไหมเขาก็หิว เราเขาปวดอุจจาระปัสสาวะเราปวดไหม ถ้าปวดเหมือนเขา เขาเจ็บไข้ไม่สบายเราเจ็บไหมแล้วก็รู้จักเจ็บไข้ไม่สบาย เมื่อเขามีอาการเคลื่อนไปหาความแก่เราเป็นเช่นนั้นไหมถ้าเราก็เป็นเช่นนั้น ก็จงอย่าคิดเมื่อเป็นเช่นนั้นจงอย่าคิดทะนงตนว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนวิเศษ อันนั้นความจริงเราเขามีสภาพเหมือนกันมีสภาพเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายเหมือนกันในสภาพทั้งสี่ ไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากสภาวะตามความเป็นจริงนี้ได้ ฉะนั้นท่านทั้งหลายฟังเรื่องของพ่อหลวงพ่อปานมาท่านจะคิดว่า เรื่องหลายอย่างที่ท่านเองไม่สามารถจะทำได้หลวงพ่อปานดีกว่าท่าน ถ้าท่านคิดอย่างนี้ ฉันเองก็ไม่เถียงฉันเองก็ยอมรับว่าในด้านความรู้ความ รู้พิเศษในสมาธิหรือวิปัสสนาญาณหลวงพ่อปานดีกว่าเรา ดีกว่าพวกเรา แต่ว่าสภาพความเป็นจริงที่สม่ำเสมอกันอยู่อย่างหนึ่งคือหลวงพ่อปานเกิดเป็นเด็ก เกิดที่แรกเป็นเด็กแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็เป็นคนแก่เวลานี้ท่านก็ตายไปแล้ว นี่เราคนเราจะดีขนาดไหนก็ทนไม่ไหวทนต่อความตายไม่ได้
สำหรับเทปมุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นเทปมุดหลังม้วนหลังที่สุด ที่เล่าเรื่องต่างๆที่ในเรื่องในความเป็นมาของหลวงพ่อปานให้บรรดาลูกหลานฟัง เรื่องทั้งหลายทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญบ้างเป็นเรื่องเกล็ดบ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าก็เป็นเรื่องน่ารู้อย่างหนึ่ง ที่บรรดาลูกหลานทั้งหลายยังไม่เคยฟังและไม่เคยรู้มาก่อน และเรื่องบางอย่างอาจจะไปซ้ำกับเรื่องใดๆก็บ้างตอนนี้ก็ ก็ถือขอให้ถือว่าเป็นการรับฟังเพิ่มเติมไปก็แล้วกัน ก่อนที่จะสิ้นเทปม้วนสำคัญ เทปม้วนนี้ก็ได้กล่าวประวัติความเป็นมาของคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่หลวงพ่อปานได้ศึกษามาอย่างหนึ่ง และก็จะได้เล่าเรื่องราวของหลวงพ่อปาน เกี่ยวกับการ อาพาธและมรณภาพของท่านจนกระทั่งเรื่องราวแห่งการหลังมรณภาพให้ทราบพอสมควร ว่าเรื่องราวของพระผู้เป็นอาจารยมนุษย์หมายความว่าทั้งนี้ไม่ได้หมายถึงความว่าพระพุทธหลวงพ่อปานเป็นพระพุทธเจ้าในสมัยปัจจุบัน ที่ใช้คำว่าอาจารยมนุษย์คือมนุษย์ที่อัศจรรย์ก็หมายความว่ามีสิ่งต่างๆ ที่ไม่เหมือนกับบุคคลธรรมดาหลายอย่างหลายประการ ที่ควรจะศึกษาเข้าไว้ ว่าพระในพระพุทธศาสนาที่มีความดีก็ยังมีอยู่ แล้วก็เป็นสมัยใกล้ๆกับชีวิตของเราซึ่งคนทุกคนที่มีอายุในสมัยนี้ถึงสี่สิบปีย่อมเกิดทัน ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าจะไม่ได้พบตัวท่านเท่านั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พบแต่คุณงามความดีของพ่อปานก็ยังปรากฏประจำโลกอยู่ ในความดีอันนี้ไม่ใช่มาจากไหนมาจากความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ที่ท่านดีกว่าพวกเรากล่าวคือดีเกินกว่าที่พวกเราจะพึงปฏิบัติได้จะพึงมีผลอย่างนั้นได้ก็เพราะว่าท่านปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค คือพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดตามแบบตามระเบียบปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสั่งสอนไว้โดยเฉพาะ ท่านไม่ดัดแปลงไม่แก้ไขคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้แต่น้อยหนึ่ง เพราะการดัดแปลงแก้ไขคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้แม้แต่น้อยหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าคนบุคบุคคลผู้นั้นเป็นติทิยะ คำว่าติทิยะนี่เป็นภาษาบาลีแปลว่าแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเดรัจฉี ไอ้อย่างนี้ก็ยังมีการทับศัพท์คำว่าเดรัจฉีในที่นี้หมายถึงว่าเป็นบุคคลผู้นอกคำสอนของพระพุทธเจ้า คือเป็นคนนอกเขตคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคนที่ไม่ยอมรับนับถือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง คนประเภทนั้น ถึงแม้ว่าจะมีเพศเป็นฆราวาสก็ตามเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามเป็นพระก็ตามเป็นเณรก็ตาม ท่านก็เรียกว่าติทิยะเท่านั้น ไม่ใช่ว่าคนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี่จะประกาศตนเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าทุกคนก็หาไม่ ความจริงบางท่านบวชเข้ามาแล้วแต่กลับกลายเป็นเดรัจฉีกล่าวคือคัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าในสิ้นเชิงก็มี บางท่านก็เอาเพศที่พระพุทธเจ้ามอบให้คือมีการห่มผ้ากาสาวพัสแล้วก็โกนหัวโกนหัวโกนหนวด ถือเพศเป็นบรรพชิตแต่ว่ากิจที่พึงปฏิบัติไม่ได้นำเอาธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาปฏิบัติ บวชเข้ามาแล้วก็มุ่งหน้าท่องแต่สวดมนต์ บ้างมาติกาบางสกุลบ้างเพื่อหากินเลี้ยงชีพอย่างนี้เขาเรียกว่าบวชแบบอุปสมบชีวิกา บวชเพื่อรักษาพระอาศัยพระศาสนาเลี้ยงชีวิตไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าเดรัจฉี ได้บวชเข้ามาแล้วก็ศึกษาพระปริยัติธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อผลประโยชน์ในการหากินเป็นนักนักปาฐกถาบ้างเป็นนักเทศน์บ้าง แต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติศีลให้บริสุทธิ์ไม่เจริญสมาธิให้ตั้งมั่นไม่ทำวิปัสสนาญาณให้แจ่มใสอย่างนี้ก็เรียกว่าเดรัจฉี หรือว่าถ้าจะบวชเข้ามาแล้วก็หวังลาภหวังยศหวังความร่ำรวยหวังยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้มุ่งหน้าปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในเหตุสามประการ คือศีลสิกขาทำศีลให้ตั้งมั่นจิตสิกขาทำสมาธิให้ผ่องใส แล้วก็ทำวิปัสสนาญาณให้ให้ผ่องใสทำจิตใจให้ตั้งมั่น อย่างนี้ก็เรียกว่าเดรัจฉี ที่กล่าวอย่างนี้ก็มีเหตุการณ์กล่าวคือมีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ วางหลักของพระพุทธศาสนาไว้ ในระหว่างกลางเดือนสามหลังที่พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณมาแล้ว คือพระพุทธเจ้าได้ทรงบรรลุพระอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอรหันต์องค์แรกในโลก ตั้งแต่กลางเดือนหก ต่อมาถึงกลางเดือนสามบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายที่เป็นสาวกคือองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรด ไปในทิศสานุทิศต่างๆประกาศศาสนาและก็มารวมพร้อมกันในวันกลางเดือนสามที่เรียกกันว่ามาฆบูชา การมาครั้งนั้นไม่ได้มีการนัดหมายกันแต่ประการใดองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้วางหลักเกณฑ์แห่งการประกาศศาสนาไว้ เป็นใจความสำคัญมีอยู่สามประการ คือหนึ่งสัพพปาปัสสะอกรณัง สองกุศลสูปสัมปทา สามสจิตตปริโยตปันนัง เอตังพุทธานาสาสนัง มันแปลเป็นใจความว่าให้สั่งสอนคนทั้งหลายให้ละจากทำความชั่วทั้งหมด ปาปัสสะสัพพปาปัสสะแปลว่าบาปทั้งหมดไอ้คำว่าบาปในที่นี้เป็นภาษาบาลี ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ขึ้นชื่อว่าความชั่วทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม ให้สั่งสอนให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ละความชั่วทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าความชั่วทั้งหมดอย่าปฏิบัติอย่าทำ มันเป็นความไม่ดี สองกุศลสูปสัมปทา ให้แนะนำคำสั่งสอนของบุคคลทั้งหมดให้ปฏิบัติแต่ในความดีคือละความชั่วแล้วก็ประพฤติความดี สามสจิตตปริโยทปันนัง ให้พยายามชำระจิตใจของตนให้หมดจดจากกิเลส คำศัพท์ต่อไปเอตาพุทธานาสาสนังในข้อนี้ท่านกล่าวว่าบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมมีการสั่งสอนอย่างนี้ นี่ท่านอ้างว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่แล้วแล้วมาให้มีการสั่งสอนอย่างนี้ นี่เป็นหัวใจของพระศาสนาเป็นกฎของนักพุทธศาสนาทั้งหมด ที่ต้องพึงปฏิบัติตาม ถ้าใครก็ดีที่จะเป็นฆราวาสก็ตามเป็นผู้หญิงก็ตามเป็นผู้ชายก็ตามเป็นพระก็ตามเป็นเณรก็ตามเป็นภิกษุณีก็ตามเป็นสามเณรีก็ตาม ถ้าถือเพศตามนั้นประกาศตนว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ถ้ายังไม่ละความชั่วไม่ประพฤติความดีไม่ชำระจิตใจของตนให้หมดจดจากกิเลสบุคคลประเภทนี้ท่านกล่าวว่าเป็นติทิยะ คือเป็นเดรัจฉีเป็นคนนอกพระพุทธศาสนา นี่พระพุทธเจ้าสมาอย่างนี้ นี่ตามที่ฉันพูดมาเมื่อกี้นี้ฉันพูดตามหลักเกณฑ์นี้ใครจะว่าหาว่าฉันกลั่นแกล้งว่าบุคคลผู้หนึ่งผู้ใดนั้นไม่ได้ ตอนนี้สำหรับหลวงพ่อปานซึ่งเป็นอาจารย์ของฉัน ที่ฉันพูดว่าท่านดีท่านไม่ได้หมายความว่าท่านเป็นเพราะท่านเป็นอาจารย์จึงว่าท่านดี ความจริงความดีของท่านที่ฉันเห็นก็เพราะว่าท่านถือหลักเกณฑ์คำสอนของพระพุทธเจ้าสามประการนี้อย่างเคร่งครัด แม้แต่พระองค์ใดที่จะเข้าไปบวชในสำนักของท่าน ท่านก็ต้องถามก่อนว่าจะบวชเพื่ออะไร บวชบวชเพื่อท่องหนังสือสวดมนต์หรือ ถ้าตอบอย่างนั้นท่านบอกว่าบวชได้เพราะว่าอยู่ในวัดนี้ไม่ได้ บวชเพื่อเรียนพระปริยัติธรรมหรือ ถ้าว่าตอบว่าต้องการเพียงอย่างนั้นอย่างเดียวท่านบอกว่าบวชได้มาเรียนที่นี่ได้แต่ว่าอยู่วัดนี้ไม่ได้ ต้องตอบว่าบวชเพื่อการปฏิบัติ ในให้ศีลบริสุทธิ์สมาธิตั้งมั่นเจริญวิปัสสนาญาณทำจิตใจให้ผ่องใสจากกิเลส อันนี้ถึงแม้ว่าจะมีผลเพียงเล็กน้อยก็ตามทีท่านก็ยินดีให้บวชท่านถือว่าบวชแล้วพยายามปฏิบัติเพื่อความเป็นพระ ไม่ใช่บวชมาเพื่ออาศัยศาสนากินโดยเฉพาะ คนที่บวชมาเพื่ออาศัยศาสนากินเป็นการบวชเพื่อทวงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นการทำลายพระคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นการเบียดเบียนชาวบ้านที่ต้องหากินด้วยความลำบากยากแค้น และหลงว่าบุคคลประเภทนั้นเป็นพระผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ให้ข้าวให้น้ำบริโภคเสียเงินเสียทองมาสร้างสถานอาคารให้อยู่อาศัย ความเป็นอยู่ทั้งหลายของนักบวชจึงขึ้นแก่ชาวบ้าน หมายความว่ากินของชาวบ้านใช้ของชาวบ้านอยู่สถานที่ของชาวบ้าน การรักษาโรคภัยไข้เจ็บเป็นสมบัติของชาวบ้านถ้าตัวไม่ดีพอก็ไม่น่าจะทำอย่างนั้น ไอ้ที่ฉันกล่าวอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนดี ฉันเองก็ยังไม่ถึงขั้นดีเหมือนกัน แต่ว่าที่ทนอยู่ก็ไม่ใช่ทนเพื่ออะไรทนเพื่อแสวงหาความดี กรรมที่ทำไปทุกอย่าง มีการก่อสร้างก็ดีมีการสงเคราะห์บรรดาประชาชนตามหลักวิชาในพระพุทธศาสนาก็ดี ไอ้ที่ทำอย่างนี้ก็ทุกชื่อว่าทำใช้หนี้ความดีของชาวบ้าน เพื่อว่าผลใดที่ชาวบ้านเขาให้มาเขาต้องให้ข้าวเขาต้องให้น้ำ ฉันกินข้าวกินน้ำของชาวบ้านฉันก็ทำการสงเคราะห์ตอบแทนชาวบ้านตามสมควรตามกำลังสติปัญญาของฉัน อันนี้เป็นหลักเกณฑ์อันหนึ่ง ในการปฏิบัติในพระศาสนาแต่ก็อย่าเพิ่งนึกว่าฉันเป็นคนดี ฉันยังดีไม่พอในพระพุทธศาสนา แต่ก็พอจะทำความดีไว้บ้างตามหลักเกณฑ์ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน ไอ้นี่จะจะพูดนอกเรื่องนอกราวไปซะแล้ว เอาว่ากันใหม่หันเข้ามาพูดเรื่องใหม่ว่าจะพูดเรื่องคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ปรากฏตามประวัติว่ามาปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลวงพ่อปานได้ออกท่องเที่ยวจากวัดไปปักใต้ คือไปถึงนครศรีธรรมราช และกลับย้อนขึ้นมาตามทิศตะวันออก เข้าไปถึงอินโดจีนของฝรั่งเศสด้วยความ